ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของ ตาดหินยาว ที่เราได้มาพักแรมกันในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นทริปที่2ของเรานะครับ เห็นว่าณจุดที่ผมได้ยืนตรงนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นตาดหินยาว ซึ่งจะเป็นลานหินกว้างนะครับ ไปถึงข้างหน้าสุดณตอนนี้ระดับน้ำมันค่อนข้างที่จะต่ำทำให้ณจุดนี้จะเป็นในส่วนของลานหิน แต่ถ้าหากว่าปริมาณน้ำเยอะณตรงนี้จะเป็นลานสีขาวจะเป็นเต็มไปด้วยน้ำหมดเลยนะครับ ตอนนี้อากาศกำลังค่อนข้างดีทีเดียวครับ เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกแล้วทำให้ กลุ่มของเราก็มาตั้งเต็นท์ไม่ใช่ตั้งเต็นท์ครับ มาจัดแคมปิ้งเล็กๆกันนะครับ ตรงอ่างที่เราเรียกว่าอ่างกุชชี่ตรงนี้ นะฮะ จะเป็นอ่างน้ำวนจีบ ไว้สบายๆพร้อมกับพูดคุยทั่วไป เดี๋ยวอยากจะให้ลองดูนะครับว่าตรงนี้จะเป็นตาดที่มันจะมีแม่น้ำสองสาย ซึ่งด้านในสุดนะฮะจะเป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างสายใหญ่ แล้วก็จะมีแม่น้ำอีกสายหนึ่งก็คือสายที่เราอยู่ตรงนี้จะเหมือนกับเป็นแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน ถ้าหากปริมาณน้ำมาก หรือว่าหลังฝนตกใหม่ จะทำให้ตรงบริเวณตาดตรงนี้เต็มไปด้วยน้ำหมดเลยนะครับ จะเป็นสีขาวหมด แต่ณวันนี้ก็คือฝนไม่ได้ตกมาหลายวันแล้วทำให้ปริมาณน้ำที่เป็นน้ำฝน ที่มาจากป่าเขาใหญ่ลดปริมาณลงทำให้เห็นเป็น ลาน หินตรงนี้ นะครับผม เดี๋ยว อยากจะให้ พอสไปตรง ด้านล่างตรงนั้นจะเป็นเต็นท์สีส้มๆไม่แน่ใจว่ากล้องแพลนเห็นหรือเปล่านะครับตรงนั้นจะเป็นที่พัก ของผมเองถัดไปเขียวตรงสีเหลืองๆไม่ใช่สีเหลืองตรงสีน้ำเงินด้านหลังนะฮะนั่นก็จะเป็นที่พักของ เจ้าหน้าที่นะครับป่าไม้ที่มากับเราในทริปนี้ ส่วนตัวนี้อันนี้จะเป็นช้างน้ำนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะตกมันในตอนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าไปลง เล่นอ่างกุชชี่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆผมก็จะพยายามถ่ายทอดให้กับผู้ชมได้ดูกันครับผม